Xpander รุ่นไฮบริดนะครับที่ขายดีมากๆในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สองพันยี่สิบห้า ยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับแล้วมันตอบโจทย์ใครบ้างนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมเซลป้อนะครับวันนี้เราอยู่กันที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมเหมือนเดิมนะครับพี่ๆวันนี้จะมาให้ข้อมูลนะครับว่า Xpander ที่เป็นไฮบริดเนี่ยทั้ง Xpander Cross Hybrid Xpander Hybrid ธรรมดายังตอบโจทย์อยู่หรือเปล่าเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยผมขายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคันเปิดตัวเกือบครบหนึ่งปีแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้ารับรถเนี่ยเกือบครบหนึ่งปีกันทั้งนั้นเลยนะครับล็อตแรกๆเนี่ย feedback ก็ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับมีปัญหาเรื่องของเบรกมีเสียงบ้างนิดหน่อยนะครับก็แก้ได้นะครับมี warranty ของทาง Mitsubishi อยู่แล้วแต่โดยรวมผมบอกเลยว่ายังน่าใช้อยู่นะครับเพราะอะไรครับไปดูกันเลยครับโอเคครับเหตุผลแรกเลยนะนะครับปัจจุบันนี้ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนทุกวันเนี่ยนะครับรถในบ้านเรามีให้เลือกทั้งหมดสามรูปแบบนะครับด้วยกันหนึ่งรถน้ำมันล้วนได้รับความยอดฮิตนะครับอีกอันนึงนะครับคือรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าเนี่ยคือไม่มีเครื่องยนต์เลยนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่อันที่สามคือรถไฮบริดไฮบริดเนี่ยจะเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างไฟฟ้าและเครื่องยนต์ข้อดีของแต่ละแบบแตกต่างกันไปนะครับวันนี้ผมจะมาบอกข้อดีของ Xpander Cross คันนี้นะครับ Xpander Hybrid เนี่ยนะครับว่ามันดีแล้วมันเจ๋งยังไงบ้างนะครับทำไมปี สองพันยี่สิบห้า ยังน่าใช้อยู่เรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของอัตราเร่งนั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยที่เคยใช้รถน้ำมันการที่เราอยากได้อัตราเร่งสูงๆเราต้องซื้อรถที่เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นการบริโภคน้ำมันก็มากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าแรงบิดนะครับแรงม้าก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแต่มันตามมาด้วยการสิ้นเปลืองน้ำมันนั่นเองครับเราเติมน้ำมันบ่อยจ่ายบ่อยนั่นเองนะครับหลายๆคนก็เลยไม่ไหวแล้วขอเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าหน่อยนะครับรถไฟฟ้าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยขับรถไฟฟ้าเลยนะเวลาไป test drive ครั้งแรกเนี่ยเราจะรู้สึกดีมากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งเงียบเรื่องแรกเลยนะรถไฟฟ้าเงียบอันที่สองคือการจ่ายเงินเรื่องของค่าเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับค่อนข้างถูกนะครับถ้าเทียบกับรถน้ำมันอันที่สามคือแรงบิดที่ดีมากๆเนื่องจากเขาขับด้วยมอเตอร์นะเวลาที่เรากดคันเร่งเนี่ยมันไม่ต้องรอรอบมันปื๊ดเลยนะครับแต่ข้อเสียก็มีครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยข้อเสียคือจากปัจจุบันเนาะที่เขาใช้รถไฟฟ้ากันในบ้านเรามาปีสองปีนะครับแล้วผมก็อยู่ในวงการรถยนต์ด้วยนะครับคือจะมีปัญหาเลยหลังบ้านเนี่ยเรารู้กันดีครับบางทีเนี่ยออกคงออกข่าวเนี่ยคลิปนี้ผมพูดไปอาจจะโดนแบนก็ได้ <laughs> คือรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมีปัญหาเรื่องของการซ่อมที่ค่อนข้างนานประกันเนี่ยหาต่อยากหน่อยนะครับแล้วก็ราคาขายต่อไม่มีมันมีแหละแต่มันถูกจนเราทำใจขายไม่ได้เราซื้อมาล้านกว่าบาทเงี้ยเราขายเต็นท์ซื้อ สามแสนเงี้ยรถวิ่งแค่หมื่นโลอะไรเงี้ยครับสองหมื่นโลเรารับไม่ได้แน่ๆนะครับแล้วเราก็ไม่อยากขายนะครับเราก็ต้องใช้ต่อนะครับหรือบางคนก็ยอมเลยก็ตัดจบอยากจบปัญหา <laughs> เพราะนั้นรถไฮบริดเนี่ยนะครับตอบโจทย์ตรงที่อะไรครับหนึ่งอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยต่ำกว่ารถน้ำมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือประหยัดน้ำมันกว่าแล้วกันนะครับระยะทางเท่าเดิมเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทถ้าเกิดใช้รถไฮบริดอาจจะเติมแค่ เจ็ดถึงแปดร้อย แค่นั้นเองนะครับในระยะทางเท่าๆกันอันที่สองที่ผมชอบเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยชอบแหละนะครับถ้าเคยใครเคยยิ่งเคยขับรถน้ำมันมาก่อนครับคืออัตราเร่งที่ดีมากๆต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับ Xpander Cross นะครับรวมทั้ง Xpander จี ที ที่เป็นเวอร์ชันไฮบริดเนี่ยนะเป็นรถที่มอเตอร์ใหญ่พอๆกับรถไฟฟ้า นะครับเวลาที่เราขับหรือเหยียบคันเร่งเนี่ยนะครับมันจะได้ feel ใกล้เคียงกับรถไฟฟ้าแต่ไม่เท่ารถไฟฟ้าหรอกนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เขาลูกเล็กนิดเดียวนะครับเพราะนั้นมอเตอร์เขาก็ดีไซน์ใส่ใหญ่มากไม่ได้ประหยัดน้ำมันใช่ไหมอันที่สองคือขับสนุกเหมือนใกล้เคียงกับรถไฟฟ้านั่นเองอันที่สามเนี่ยนะครับ Xpander เนี่ยนะครับมันน่าใช้ตรงที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับใน segment เขานะนะครับเป็นเจ็ดที่นั่งที่เป็นไฮบริดเพียงรุ่นเดียวในรุ่นนะครับคือเจ็ดที่นั่งของยี่ห้ออื่นไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นรถน้ำมันนะครับหรือเป็นรถมินิไฮบริดนะครับเป็นอย่างเขาไม่ได้เป็น full hybrid เหมือนของเรานะครับแต่ของเราเนี่ยเป็น full hybrid นะครับเพียงแบรนด์เดียวเลยนะครับอันนี้น่าใช้มากนะครับแล้วก็จากที่ผมใช้มานะ สองหมื่น กว่าโลนี่คือดีมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยจุดเด่นหลักๆเลยนะครับของรถ Xpander เวอร์ชัน Hybrid นะครับหลักๆที่ผมใช้มาเนี่ยส่วนตัวนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถของผมเองนะครับใช้มา สองหมื่น กว่าโลประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ไฮไลท์จุดเด่นของเขาหลักๆเลยจริงๆก็จะมีเรื่องของหนึ่งประหยัดน้ำมัน สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตรถ้าขับในเมืองเนี่ยนะครับบอกเลยว่ายี่สิบต้นๆถ้ารถติดๆนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลลิตรต้องมีแต่ถ้าเกิดขับออกต่างจังหวัดนะครับเราขับออกต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมขับก็ประมาณความเร็วร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเนี่ยก็จะได้ประมาณสิบเจ็ดกิโลลิตรก็ถือว่าเยี่ยมมากๆกับรถเจ็ดที่นั่งนะอันที่สามเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ dimension เนี่ยใหญ่แล้วก็กว้างสุดในรุ่นใหญ่และกว้างสุดในรุ่นนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราเข้าไปนั่งเนี่ยนะครับห้องโดยสารใหญ่กว้างผู้โดยสารก็นั่งสบายนะครับตามมาด้วยที่ผมชอบอีกอันนึงที่เป็นเวอร์ชันนี้นะครับคือการเก็บเสียงแล้วก็ช่วงล่างที่มันหนึบขึ้นแน่นขึ้นนะครับแล้วก็เก็บเสียงได้ดีขึ้นเพราะว่ามีการใส่ตัวซับเสียงเนี่ยมารอบคันเลยนะถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยไม่มีนะเวลาที่เรานั่งข้างในรถคันนี้นะครับนอกจากที่แบบคือจังหวะที่เราขับในเมืองเนี่ยนะครับไม่ได้เร่งคันเร่งอะไรมากมายเนี่ยเครื่องยนต์ไม่ติดยังไม่พอนะมีที่เก็บเสียงด้วยเพราะนั้นเสียงลมเสียงมอไซค์เสียงคนคุยกันด้านนอกเนี่ยเข้ามาค่อนข้างน้อยเพราะนั้นเรารู้สึกแบบเป็นส่วนตัวอีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของความสูงของตัวรถนะครับคือถนนบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเดี๋ยวก็ซ่อมท่อเดี๋ยวก็เจาะถนนนะครับมีการโปะปะการซ่อมถนนก็ไม่ได้ซ่อมให้มันเรียบเหมือนเดิม <laughs> ซ่อมให้มันสูงขึ้นเพราะนั้นถ้าเกิดบางทีเราขับก่อนหน้าเนี่ยผมขับรถเก๋งใช่ไหมบางทีเราเจอจงจังหวะท่อหรือจังหวะที่เขาซ่อมถนนเนี่ยเราก็ต้องหยอดต้องหลบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดขับรถตัวเนี้ยนะครับจากที่ผมใช้มา สองหมื่น กว่าโลนะเราไม่ต้องซีเรียสมากเกินไปเราอาจจะไม่ได้เบรกถึงขั้นว่าแบบเหมือนรถอีโก้คาร์นะหรือว่ารถเก๋งที่มันต่ำๆแต่ว่าไม่ได้แบบลูดไปเลยก็นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องระวังมากเกินไปเพราะนั้นการขับมันก็สบายมากขึ้นทัศนวิสัยดีขึ้นนะครับกว่ารถที่แบบเป็นรถเก๋งซีดานนั่นเองเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะนี่นะครับเปิดเข้าไปปุ๊บนะครับนี่อันนี้คือรถสภาพ สองหมื่น กว่าโลนะไฟสองเท้าอันนี้คือดีมากนะครับตอนนี้รีโมทหายไปแล้วนะครับอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวมากเปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้เป็นสีน้ำเงินอยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องหาซื้อรีโมทมาเปลี่ยนสีนะครับเบาะเนี่ยพี่ๆนี่นี่อันนี้เป็นเบาะกันความร้อนเป็นเบาะสะท้อนความร้อนเขาเรียกเบาะ heat guard เวลาที่เราจอดตากแดดแล้วเราขึ้นมานั่งรถเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ลวกหลังลวกก้นอันนี้ผมชอบมากๆแล้วก็ดูครับ dimension ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับนั่งสบายเพราะนั้นเวลาที่เราขับรถเนี่ยทัศนวิสัยดี control รถก็ง่ายนะครับแล้วก็ชอบอีกเรื่องนึงเพราะว่าเป็นคนขับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามิ้นเป็นผู้โดยสารคือพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยค่อนข้างคมมากๆเลยนะครับตามมือเลยอะนะครับขับสนุกนะครับอัตราเร่งดีนะครับแรงบิด สอง องร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็น Accord Camry เวอร์ชันน้ำมันเนี่ยนะครับสองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบ กว่าเองนะครับอันนี้สองร้อยห้าสิบห้านะเหยียบคันเร่งปุ๊บมันพุ่งแบบวูบเลยนะครับเคยทดสอบนะครับผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆเคยไปสนามแข่งรถเนาะแล้วก็เอารถ Xpander ไปเทียบกับพวก Pajero ไปเทียบกับ Triton นะครับแล้วก็จอดนิ่งนะ kick down คือเหยียบสุดเลยพร้อมกันนะครับระยะสองร้อยเมตร Xpander กินเกือบสองช่วงตัวนะบอกเลยว่าอัตราเร่งดีเยี่ยมเพราะนั้นใครที่ชอบขับรถแบบในเมืองไม่ใช่คนขับรถเร็วนะแต่ว่าแบบต้องการอัตราเร่งเพื่อเร่งแซงเร่งหลบต้องการความคล่องแคล่วนะครับบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับอีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างแบบชอบมากเลยนะครับคือห้องโดยสารเนี่ยกว้างนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งใช่ไหมเป็นเจ็ดที่นั่งที่นั่งได้จริงทุกที่นั่งนะครับเวลาผมกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับไปกับครอบครัวหลายๆคนเนี่ยนะครับเรานั่งเจ็ดบางทีนั่งแปด เก้าคนด้วยนะครับมีหลานๆด้วยนะครับมีเด็กๆด้วยอันนี้นั่งได้ดีมากๆเลยนะครับมันกว้างแล้วก็นั่งสบายนะครับอย่างแถวสามเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องผมขึ้นให้ดูเนาะอันนี้คือสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะนะครับนั่งก็สบายเยี่ยมเลยคือนั่งสองคนสบายๆเลยนะครับแถวสามแถวสองก็คือนั่งได้สามคนนะครับแถวหน้าก็อีกสองคนก็รวมกันเป็นเจ็ดที่นั่งอันนี้บอกเลยว่านั่งได้ทุกที่นั่งจริงๆนะครับแล้วก็สายครอบครัวเนาะเวลาเดินทางไกลใช่ไหมเราจะมีแก้วกาแฟแก้วชาเขียวอ่าแก้วโกโก้แก้วชาเย็นใช่ไหมที่วางแก้วเนี่ยมิ้นเคยรีวิวไปแล้วทั้งรถเลยนะครับสิบแปดจุดนะครับนี่จะให้ดูตรงนี้ก่อนทุกประตูนะครับจะวางแก้วน้ำขวดน้ำเนี่ยได้ทั้งหมดสามขวดต่อหนึ่งประตูเพราะนั้นมีสี่ประตูเนี่ยสี่ สาม สิบสองยังไม่หมดบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับบริเวณบริเวณเกียร์พี่ๆบริเวณหัวเกียร์เนี่ยวางได้อีกสองเป็นสิบสี่แล้วนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ครับอันเนี้ย นี่อันนี้อีกสอง สิบห้า สิบหกนะครับเป็นสิบหกแล้วใช่ไหมนี่เห็นไหมอันเนี้ยคือเรานั่งปุ๊บนะครับเราก็กินน้ำปุ๊บนี่วางปุ๊บนี่สะดวกมากแล้วก็วางแขนได้ด้วยแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่แบบวางได้นะครับตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่นี่นี่ตรงนี้นะ นี่แถวสามนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยหนึ่งช่องนะครับข้างละหนึ่งช่องคือด้านซ้ายหนึ่งช่องด้านขวาหนึ่งช่องเพราะนั้นวางแก้วน้ำกันแบบจุกๆเลยนะครับอันนี้คือ happy ทุกท่านแน่นอน <laughs> นะครับเพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของการใช้รถของผมนะนะครับเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยความสุขระหว่างทางนะครับคือการแวะปอตอทแล้วก็ซื้ออเมซอน <laughs> เราเป็นลูกค้าชั้นดีเลยนะครับแต่ว่าอเมซอนไม่ได้ให้โฆษณาเรานะ <laughs> แต่เราโฆษณาให้เลยนะครับโดยรวมนะครับยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่นะสำหรับผมนะครับกับราคา เก้าแสน กว่าบาทนะครับแล้วก็โปรโมชั่นที่มิตซูเนี่ยจัดมาให้นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เปิดตัวอันนี้คือเยี่ยมมากๆนะครับปกติรถเปิดตัวเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมาปีนี้นะครับมีอะไรพิเศษเพิ่มบอกเลยว่าของแต่งนะครับปีที่แล้วว่าดีแล้วนะครับลูกค้าใช้แล้วดีแล้วปีนี้ผมอัปเกรดหลายๆเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายเจาะทีละอย่างให้ดูเลยว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมยังไงแล้วก็มันเจ๋งกว่าชาวบ้านเขายังไงบ้างนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับเราเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของรถ Mitsubishi Xpander เลยนะครับขายดีมากๆจนทาง Mitsubishi Motor เนี่ยมาขอสัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์อีกญี่ปุ่นมาถามทำไมคุณถึงขายดีครับ พี่ๆช่วยคอมเมนต์ตอบนะครับทำไมถึงซื้อรถกับผม วันนี้นะครับก็ขอลาไปพร้อมกับนี่นะครับ Mitsubishi Xpander Cross HEV หรือรถไฮบริดนั่นเองนะครับ Xpander เป็นรถไฮบริดเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆ ใครที่ยังแบบดูคลิปแล้วแบบเออยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับแนะนำเลยโทรหาผมนะครับหรือโทรหามิ้นก็ได้นะครับมาทดลองขับนะครับมาดูคันจริงเลย มาดูอุปกรณ์แต่งส่วนใครที่ซื้อรถไปแล้วช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าซื้อรถไปเนี่ยนะครับประทับใจอะไรบ้างนะครับในตัวรถคันนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยแชร์ไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ